โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ วันหยุดวันสงกรานต์เนาะ เดี๋ยวเราจะไปส่งงานอยู่ที่ อำเภอยางตลาดอีกแล้วนะครับ ชุดนี้เป็นชุดสองคูณสองนะครับสองคูณสอง อ่า ราคางบประมาณอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพันห้าร้อย บาท โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราไปส่งที่ไหนกันนะครับ โอเคครับ ควายขึ้นรถกู
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ตั้งนี่ เราตอนไหนนะ
เอาตู้ตั้งนี่แล้วเครื่องเสียงตั้งข้างใน
ตั้งนี่เครื่อง เครื่องตู้ตั้งตรงนี้
ใช่ครับ
หันไปทางไหน
หันหันออก
เอาเอาตู้ไว้บน
ครับใช่ใช่ครับ
ตู้ไว้ปูนแต่ว่าเครื่องไว้ตรงนี้เนาะ ได้เปิดเลยครับเบิดมือไม่ขึ้นแต่ว่าถือคอยใช้บ้านก่อน
ว่าถือกับค่ะพวกรถถ้าเจ้าเปิดแม่หมดตึง
โอ้ยครับว่าบ้านนี้มากมวนกระจัดไปเลยแหละครับ
เทศกาลเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเปิดเพลงปลุกให้ เดี๋ยวจะเปิดให้ เดี๋ยวปลุกให้
ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้างานนะครับอำเภอยางตลาดจังหวัด กาฬสินธุ์สองคูณสองเรามาดูกัน
เฮ็ดหยังแม่เป็ด ตัวเด้บ่ฮู้จักเด้เขาต้อง
อันนี้สายที่เดิม
โอ้ อากาศ ร้อนตั้งแต่เช้าเลยครับ ก็จริงๆในเซตสองคูณสองก็จะมีหลายเซตหลายราคานะครับ แต่ว่า คือเราจะ เลือกเน้นของที่ ที่ดีมีคุณภาพให้กับลูกค้าเนาะ เราจะไม่เน้นชนิดที่ว่าขอถูกๆตู้เยอะๆเราจะไม่เน้นอย่างนั้นเราจะเน้นที่ว่า ขอเสียงดีไว้ก่อน เน้นคุณภาพนะครับเน้นเสียงที่ดีถ้าเกิดใครที่เคยฟังเสียงที่ดีจะรู้ว่าในราคานี้มันจะไม่แพงนะครับสำหรับใครที่มองหาของที่ถูกและดีผมคิดว่าคงจะไม่มีในโลกนะครับยังไงก็ ลองคิดวิเคราะห์ดูดีๆเนาะในการที่จะซื้อเครื่องเสียงดีๆในการลงทุนสักชุดซื้อทีเดียวให้มันจบนะโอเคนะเข้าใจตรงกันนะครับ อันนี้สาวเอ๊ะทำอะไรครับ
อ๋อตอกกาวครับตอกแท่งกาวครับ
ต่อทำไมอ่ะ
อ๋อ <laughs> ก็กัน ระบบไฟครับก็คือวางระบบให้มันถูกต้องตามนิวกาวลายนิวตันครับผมเพื่อความปลอดภัยของ อ่าลูกค้าที่ซื้อ เครื่องเสียงครับ
เราเราทำอย่างนี้ทุกเจ้าเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับก็เน้นหลักๆเลยทุกเจ้าเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมไปหาค้อนแป๊บหนึ่ง
อ่าตอกตอกให้สุดนะครับในการ
ครับตอกให้สุด
ตอกกาวนะครับจะต้อง ลงให้ถูกต้องเนาะลงในพื้นที่ที่ชื้นแล้วก็ลงให้ลึกที่สุดตอนนี้ยังไม่ลึกเนาะเดี๋ยวให้น้องมาตอกให้มันสุด
นั่นสี่ตอบสี่นู่นนู่น
จากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวแต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลมมีคนน้องคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย รอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นะคอยกลับมาพระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี
ผู้น้อยๆนึงคือดังดีแต่ว่า
ฉันนั่งรอเธอ อยู่ตรงนี้นานแสนนาน
ผู้น้อยๆตู้มันดังดี
อยู่ด้วยกันเลย
ดังดีอยู่
ฉันนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน
สวัสดีครับ เอาเขียงมาส่งมันครับ
เอายังก็มาส่ง
เสียโจ้เสียโจ้มาซื้อ
โอ้เที่ยงนี่บ่
น้องมอมพนางเจ้าเสียมี
ครับ ตาแล้วว่าเคียงหน่อยๆไปยังคือดังเดี๋ยวตา
เออแม่นอยู่ซื้อหลายมันได้ล่ะเพิ่นซื้อหลายมันได้
หกหมื่นครับ
โอ้
มีสมีกระดังกระดังเยอะนะครับอะไร
โอ้ยมันก็ดังอยู่
ดังเยอะตานะ
ดังอยู่ดังอยู่ดังอยู่ ดังอยู่
ต้นโยนผู้แก้มเจ้าต้นโยนต้นโยนผู้แก้มเจ้าต้นโยนละผู้แก้มหมดอ่อนละผู้ซ้อนไผ่นอต้นโยนซ้อนเจ้าเดลาทำจักบาทและนะเจ้ามีแฟนแล้วบ่แนมเห็นตั้งแต่สองต่อต้นใจโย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 นทนได้บ่นอ บ่แม่นมักแล้วบ่ โอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิย่างไปใส่เดินดงพงใดมีไปคนห่วงทาง สนอกว่า ต้นโยนผู้แก้มเจ้าต้นโยนต้นโยนผู้แก้มเจ้าต้นโยนละผู้แก้มละผู้ซ้อนไผ่นอมีแฟนละเป็นคำของแก้วหน้าคือเก๊กแอวกับในใส่คอพอไว้อย่างในใส่ทองขอให้เจ้าประสงค์ละมอง
เก็บตัวครับ
ชีวิตบ่เฮ็ดให้เจ้าแง่
เอ่อดังดีกว่าที่ดูใน YouTube เยอะ
ดังดังกว่าที่คิดในยูทูบ
โอ้ยน้องพนางเจ้าเสียงไปใส่เดินดงพงใดมีไปคนห่วงทางโอ้ยน้องพนางเจ้าเสียงไปใส่ไออยากตามไป
เดี๋ยวฟังตอนนี้ไอ้ลูกบอกใหญ่เลย ยิ่งยิ่งไกลยิ่งลอย
สอง
ลอยจริง
อ่า ในบ้านก็ชัดแหละ ไม่งั้นผมจะพูดได้เปิดเลยเปิดได้ตลอดถ้าไปโดนค้อนมันดังมันดังแรงอยู่เนี่ยไม่ใช่ไม่แรงมันแรงมันแรงอยู่
ยามนอนไปตกวันเก่าใจหัวใจของอายว่าพี่สายเดินขาด มองผานั่งกับ
อ่า
มันฟังรู้เรื่องอ่ะ
อยู่ในบ้านถ้าเกิดมันเป็นเราไม่ได้ชนกำแพงอะไรเงี้ย
มันก็จะออก
มันอ่ามันจะออกดีกว่านี้อันนี้มันจะชนเรายังทำให้มันชนกำแพงอยู่
ใช่
หรือไม่งั้นก็เรานั่งกินบริเวณหน้าบ้านอย่างนี้เราก็เอามากลางๆนี้ คุมได้สบายเลยครับ
เหลือ
ครับ
ตอนแรก
รองรับสี่คูณสี่ได้
ตอนแรกก็จะสั่งเพิ่มมาสี่คูณสี่
อ่า
ทีนี้ไปแค่เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังก่อนดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวจะสั่งเพิ่มอยู่ครับ
ครับเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเพิ่มตู้เอาก็ได้
เดี๋ยวค่อยเพิ่มตู้
ไปเป็นผู้สอน ดอกว่า
ชุดนี้นะครับก็คือว่า เขามันเป็นชุดสองคูณสองนะครับกับบะมี่อย่างไรนะครับกับที่มีมิกเซอร์ มีมิกเซอร์มีไมลอยมีปลั๊กไฟ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวคุ้ม แยกความถี่นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Power Amp นะ ในเซตนี้ทั้งหมดนะครับหลักการก็เริ่มต้นที่มิกเซอร์ มิกเซอร์ หลังจากเสียบสายสัญญาณเสร็จแล้วต่อไปก็ เสียบสายลำโพง อ่ะ อ่ะ
มันก็จะล็อก
สายเนี่ย เวลาเราเสียบนะครับข้างล่างตู้ล่างให้เป็นซ้าย ตู้บนให้เป็นขวา ตู้ล่างเป็นซ้ายตู้บนเป็นขวามันจะมี มันจะมีหนึ่งสองเนาะหนึ่งสองเป็นเบสอ่ะอันนี้หนึ่ง สอง อันนี้สามอันนี้สี่ อ่ะทีนี้ดูนะครับ เราเอาสีไหนก็สายลำโพงต่อครบเนาะ
ครับผม
ลำดับต่อไปเราจะเสียบปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟอย่าเพิ่งมาเสียบตรงนี้ให้เราไปต่อกาวก่อนนะครับ
ตอกกาวก่อนทุกครั้ง
ตรงนั้นอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กไฟตรงนี้ก็อย่าเพิ่งเสียบ
ต่อ
ให้ต่อกาวก่อนให้เรียบร้อยทีนี้กาววิธีการต่อกาว ให้มันสุด นะครับเพราะว่าไอตัวกาวเนี่ย ไอตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวที่ป้องกันไฟรั่ว
อืม
นะครับป้องกันการช็อต
ใช่
การจี่การทำสมมติว่าเราเวลาเราตัวเปียกเราไปแตะเครื่องเนี้ยไฟมันก็ไม่ไม่รั่วมาลงที่ตัวเรามันก็มาลงที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสายกาวสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าไม่ต่อกาวห้ามเปิดเครื่อง เราจะเล่นอยู่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดอยู่บนพื้นปูนอ่ะสมมติเล่นอยู่พื้นปูนตรงนู้นเนาะมันห่างจากพื้นดินมันจะไกลแค่ไหนก็ต้องหาวิธีต่อ
หาหามาต่อให้ถึงดิน
ใช่ครับเราจะเล่นอยู่ตรงไหนก็ต้องต่อมาให้ได้นะครับเพราะว่าสำคัญที่สุดคือในเรื่องกาวนะครับมันจะช่วย
ครับผม
save ชีวิตเราด้วยอ่ะถ้าเกิดในกรณีที่มีไฟรั่วนะครับ คือลักษณะแล้วผสมเสียงกี่ช่องอะไรก็แล้วแต่พยายามอย่าให้เกินศูนย์นะครับเห็นไหมผมจะพยายามตบตบไว้ไม่ให้เกินศูนย์นะครับ Check one two two ครับสวัสดีครับผมอาจารย์โจ้พไดโวนะครับวันนี้อยู่ที่ยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับกับอีกชุดนะครับที่ขายดีในช่วงสงกรานต์นะครับเซตนี้สองคูณสองราคา หกหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับในเซตนี้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ครับในเซตนี้ หกหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับในเซตนี้ก็อ่าเป็นราคาที่ถือว่า อ่าไม่ถูกไม่แพงแต่ว่าคุณภาพเกินราคานะครับก็ในเซตนี้นะครับก็จะมีมิกเซอร์นะครับจะเป็นตัว TADA Fan ซี แปด นะครับตัวนี้เฉพาะตัว mix อยู่ที่หก อยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้มีหกไมค์นะครับแล้วก็สองสเตอร์แล้วก็หนึ่งบลูทูธนะครับแล้วก็ Power Amp ที่ให้กับลูกค้าตัวนี้จะเป็นตัว MyNPE นะครับ เอช เอ อ่า สี่ สี่แปดศูนย์ศูนย์นะครับกำลังขับอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับสามารถขับเบสดอกแปดร้อยได้ขับกลางแหลม อ่าสามร้อยวัตต์ที่ผมจัดมาให้ลูกค้าได้สบายๆแล้วก็สำหรับ Driver Rack ก็จะใช้เป็นตัว ดี บี เอ สองหกศูนย์ พี นะครับตัวนี้ใช้ preset ที่จูนให้ใหม่ล่าสุดลงไปให้แล้วนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟจะเป็นตัว เอ็น ที เอส ไมค์ร้อยก็จะเป็นตัว Pro Plus นะครับ ยู เอ็ม หนึ่งห้า นะครับพร้อม rack พร้อมโต๊ะนะครับทั้งเซ็ตพร้อมใช้งานโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตู้ลำโพงกันครับครับสำหรับในส่วนของตู้ลำโพงนะครับจะเป็น สองคูณสองนะครับตัวนี้จะเป็นตู้ตัวเต็มนะครับเบสแผ่นดินไหว Pongpitak EVO นะครับข้างในใส่ดอก TADA ที ดี สิบแปด แปดร้อยวัตต์นะครับตู้พร้อมดอกอยู่ใบละ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับตู้เปล่าอยู่ สามพันเก้าร้อย อ่า สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทสำหรับกลางแหลมจะเป็นพงพิทักษ์วาดี้นะครับตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ตู้เปล่า สามพันสองร้อย นะครับแหลมจะเป็นตัวอ่ากลางกลางจะเป็นตัว เอ็ม หนึ่งสองเจ็ดห้า TADA เอ็ม หนึ่งสองเจ็ดห้า แหลมจะเป็นคอมห้าสิบนะครับ ในเซตนี้ก็เป็นชุดที่ถือว่าเป็นเซตที่ขายดีนะครับหลายคนจะถามว่าเอ้ยอาจารย์โจ้ทำไมชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดอาจารย์โจ้ทำไมราคาสูงนะครับจริงๆแล้วจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันคุณภาพตามราคานะครับเราต้องเข้าใจว่า ในเมื่อของที่มันคุณภาพดีมันก็ต้องมีราคาสูงไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นอย่าเป็นซีเรียสนะครับว่าจะถูกหรือจะแพงแต่ถ้าเกิดเราฟังแล้วเราโอเคแล้วก็พิจารณาไว้นะครับส่วนที่ใครสนใจอยากจะฟังนะครับก็มารับฟังได้ได้ที่โรงงานนะครับเซตนี้นะครับ หกหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับฟังดีๆครับ หกหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเบสสองกลางสองคุณภาพเสียงนะครับตามที่ได้ยินโอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยครับ
Guess who's back? Back again. Shady's back. Tell a friend. Guess who's back? Guess who's back?
ลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ลั่นปัด ปัดปัด หลับไป หาหมอ ที่มันหนอยาแก้เจ็บเรา เพื่ออาการจะทุเลาเพื่อมันเศร้า เข้ามาเสียงเพลง ไป เลิกงานมาน้องก็ยังคำนึง น้องยังนึกอยากสิถึงแฟนอายหักอีหลีทั้งยาวทั้งใหญ่เฮ็ดให้หัวใจน้องมันเต้นตึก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  ใจคักแน่เด้อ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 ให้กอดน้ำแน่ได้บ่อดใจบ่ได้อายคือรอเถิดน้องทับใจบ่ได้ยามอยู่ใกล้คนรอจะเป็นผัวไผน้อง พอ ผ่อนคลายผ่อนคลายเฮ็ดงานหลายๆก็ตายแน่ๆทางแก้ก็คือสุขสันต์รบก่อนจะเป็นดังคอยบอกอาการ
โอเค เมื่อกี้ก็ เทสทดลองเสียงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวเราต้องมาถามความพึงพอใจกับเจ้าของเครื่องนิดนึง สวัสดีครับ ชื่อพี่อะไรนะครับ
เออเท่ครับ
พี่เท่อันนี้พี่
โจ้ครับผม
พี่โจเป็นยังไงบ้างครับพี่เท่เสียงของชุดนี้
เออ ชอบครับถูกใจเลย
ชอบราคาเท่าไหร่นะครับ
หกหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
ห้าร้อยคุณภาพเป็นยังไงบ้าง
เออเกินเกินตัว
เกินที่แรกที่แรกสั่งชุดอ่า
หกหมื่นแปดใช่ครับ
หกแปด นะครับ ทีนี้ก็ขอลด มิกลงมาเพราะว่า มิกตัวที่ลูกค้าขอของไม่เข้านะครับ ของพี่โจพี่โจเป็นยังไงบ้างครับฟังเสียงแล้ว
โอเคครับผมชอบถูกถูกใจครับ
ชอบนะ ถูกใจ
เดี๋ยวสั่งเพิ่มอีกครับ
ครับผม
สั่งเพิ่มเป็นสี่คูณสี่แต่ชุดนี้รองรับเป็นสี่คูณสี่ได้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ คุณภาพคุ้มค่าเกินราคา
คุ้มค่าครับ
อันนี้ก็สงกรานต์คงจะทั้งวันทั้งคืนแน่เลย
จวด
ทีแรกทีแรกบอกพี่เขาว่า พี่ก็ถามว่า เอ้ย ใช้ ใช้ได้นานแค่ไหน ผมก็เลยบอกว่า พี่ก็ใช้ไปได้ ถ้าเกิดไม่โดนค้อนก่อน ไม่โดนค้อนข้างบ้านพอพี่เขาได้ฟังเสียงแล้วเป็นไงพี่ น่าจะโดนค้อนไหม
น่าน่าจะโดนมั้งครับ
น่าจะโดน <laughs> น่าจะต้องโดน
น่าจะมีโดน
โอเค นะครับ ก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ที่ตัดสินใจเรื่องของ Pongpitak EVO ก็ฝากติดตามผลงาน Pongpitak EVO by TADA xPro ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ สนใจก็ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง สอง เจ็ด นะครับ Facebook พงษ์พิทักษ์กล่อมใจทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ไลน์ ไอ ดี พงษ์พิทักษ์หนึ่งศูนย์หนึ่ง P O N G P I T A K หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ YouTube นะครับ Pongpitak EVO Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ